สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับจากคลิปที่แล้วที่ผมบอกไปวิธีการเคลมจอย PS5 เพื่อนๆต้องเตรียมอะไรบ้าง สมมุติว่าเนี่ยนะครับตัวอย่างสมมุติว่าเพื่อนๆจอย PS5 พังไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนก็ตามนะครับสิ่งที่เพื่อนๆเตรียมเลยก็คือเดี๋ยวผมจะหยิบมาก่อนนะครับ เวลาเพื่อนๆไปซื้อจอย PS5 เนี่ยห้ามทิ้งเลย2อย่างนี้ก็คือตัวกล่องนะครับ ที่ตัวเพื่อนๆซื้อออกมาตัวกล่องห้ามทิ้งและ2คือใบเสร็จ2สิ่งนี้สำคัญมากเพื่อนๆจะเคลมกับ Sony ได้เพื่อนๆต้องมี2สิ่งนี้นะครับ เพราะว่าทาง Sony จะเช็คเลขแท็กตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ แล้วก็ใบเสร็จ ของ Sony นะครับเพื่อนๆเก็บไว้อย่าให้หาย ประกัน Sony ลงประกันยังไง อุปกรณ์เสริม Sony ลงประกันไม่ได้นะครับ ถ้าจอยที่ซื้อมากับตัวเครื่องก็คือว่ามันก็จะเคลมในระยะเวลาตัวเครื่องนะครับเพื่อนๆไม่ต้องมันจะไม่มีกล่องเพื่อนๆก็แค่เอาตัวกล่องตัวกล่องของเครื่องแล้วก็ถ่ายตูด ตัวเครื่องครับมันจะมีหมายเลขบอกอยู่นั่นแหละครับอันนี้คือจอยในกรณีที่จอยติดมาจากตัวเครื่องแต่ถ้าเป็นจอยซื้อแยกเพื่อนๆแค่เก็บ2สิ่งนี้ไว้นี่ใบเสร็จ กับอันนี้ แล้วก็ไปศูนย์ Sony ใกล้บ้าน เพื่อนเพื่อนก็ โอ๊ยแป๊บนึงนะครับขอโทษนะครับเดี๋ยวผมขอเบาเสียงเกมก่อน พอดีว่าผมโหลด Call of Duty ไว้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับว่าพันผ้าทำไมก็คือฮิปฮอปอะครับ <laughs> นะครับเพื่อนๆเมื่อกี้ถึงไหนแล้วถึงวิธีการเคลมเพื่อนๆก็ เตรียม2สิ่งนี้ไปที่ศูนย์ Sony ใกล้บ้าน ถ้าเพื่อนๆอยู่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลเท่าที่ผมรู้ข้อมูลมาการส่งจอยไปเคลมเพื่อนๆจะอาจจะได้จอยเร็วกว่าปกติกับคนที่อยู่ต่างจังหวัดต่างจังหวัดน่าจะประมาณ 1-2 อาทิตย์หรือไม่ก็เดือนหนึ่งในกรณีที่ผมเคลมมากรณีที่1อนาล็อกเดินเองเพื่อนๆจะในกรณีนี้ผมได้จอยใหม่มาเลยนะครับเพื่อนๆแต่ในกรณีที่ R2 สปริงหักอันเนี้ยทาง Sony จะเคลมให้ก็แล้วแต่เคสนะครับว่า Sony จะพิจารณายังไง แต่ที่สำคัญเลยนี่ครับ2สิ่งนี้ ต้องมีนะครับห้ามทิ้งเด็ดขาดประกัน1ปี เพราะจอย Sony เบาบางมากๆ ต่อไปเพื่อนๆอยากรู้อะไรเกี่ยวกับจอยอะไรเพื่อนๆทักมาใน เม้นต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ตอบให้หมดเลยยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากครับเอ้ยอีกอย่างหนึ่ง เวลาเพื่อนๆไปเคลมแล้วเพื่อนๆจะได้เขาเรียกว่าใบรับของเพื่อนๆจะได้ใบรับของมาเดี๋ยวผมจะแปะรูปไปให้ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเป็นใบรับของสมมุติว่า สมมุติว่าเพื่อนส่งเคลมไปแล้ว แล้วทางโซนี่เรียกเพื่อนๆไปเอา เพื่อนๆก็เอาใบนี้ไปรับ ก็คือเหมือนแบบว่าเป็นใบรับของของ Sony นะครับ อันนี้ก็เก็บไว้ให้ดีเหมือนกันห้ามหาย โอเคครับ ยังไงคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ